หลังจากเราไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาทานอาหารกลางวันกันนะครับ ที่เฮือนม่วนใจ๋นะครับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ครับ สำหรับเฮือนม่วนใจ๋นะครับ ดูมิชลินนะครับ ได้ 6 ปีซ้อนเลยนะครับ ตอนนี้เราได้โต๊ะแล้วนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับออเดิร์ฟเมืองมาแล้วนะครับ ครับ มาเสิร์ฟแล้วครับ ขอบคุณครับ ครับ มาเสิร์ฟแล้วครับ